สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดูห้องทำงานผมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ผลิต กูเจง นะครับสไตล์ เวียดนาม แต่ก็มาทำให้มันเป็นคลาสสิกนะครับ แล้วก็เล่นเท่าๆกับของเมืองจีน เสียงมันก็จะนุ่มนวลไม่แพ้ของเมืองจีนเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนะฮะ นะครับนี่ฮะกูเจงนะครับกูเจงผมเป็นคนฝีมือคนไทยนะครับนะฮะม้ามือนี่ก็ทำเองนะครับนะฮะเนี่ยตอนนี้ที่ผมหนีบไม้ไว้นี่ผมยังไม่ได้ล็อกกาวนะครับ เพราะว่า อยากจะฟังเสียงว่ามันเป็นยังไง นะครับ จะได้ไม่มีการผิดพลาดนะครับ เสียงมันก็ให้ทำนองเสียงเดียวกับพอๆกับเมืองของเมืองจีนนะครับ แต่ผมจะทำให้มัน ไม่ให้มันสูงมากนะฮะให้มันเล่นเป็นคลาสสิกได้ นะฮะ ตอนนี้ผมต้องเอาม้าพวกนี้ออกนะฮะเพราะถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันจะมีเสียงสั่นสะเทือนของไม้จะทำให้เสียงเนี่ยบิดเพี้ยนไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าถ้าไม่มีม้าอยู่แล้วเนี่ยเป็นไง นะฮะเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนของไม้เนี่ยมันแรงมากนะครับนะฮะแต่ละเส้นนะฮะเริ่มใส่แล้วนะฮะ นะจากผมเอาม้าออกม้าเปล่าๆเนี่ยฮะลองเทียบขั้นตอนของการวางม้านะครับอันนี้ก็จะเล่นให้ฟังเลยนะครับ นะอันนี้ห้องทำงานผมนะฮะห้องทำงานผมนะฮะแล้วก็ จะพัฒนาให้มันดีขึ้น อันนี้ก็พวกนี้ก็จะเข้ญี่ปุ่นนะครับนะฮะอันนี้ก็พิณปีกนกนะฮะแล้วก็ยังมีพวกซอยนะฮะซอเนี่ยฮะซอ นะฮะ ซอตุ้งทรงต่างๆนะครับนะฮะทำไว้นะครับ นะแล้วก็ยังมีพวกซอเสียงแหลม นะฮะ ผมชอบดนตรีแล้วก็รักดนตรีครับนะฮะเนี่ยฮะกูเจิงครับเดี๋ยวกำลังตั้งสายให้ครบเลยนะฮะสายครบเลยก็ทั้งหมด 21 สายเหมือนกัน นะครับ ก็จะให้ซุ้มเสียงพอกันแหละครับ พอกับพอของเมืองจีนเลย ผมไม่เก่งนะฮะเรื่องดนตรีแต่ก็พอเล่นได้ นะพอเล่นแล้วก็จะรู้ว่าเสียงตัวนี้เป็นยังไง ผมจะทำให้เสียงมันนุ่มลงนะให้ซอฟลง ถ้ากับของเมืองจีนเขาจะแหลมแต่ของเมืองจีนเขาจะโค้งเห็นไหมฮะนึกออกไหมแต่เราลองมาทำแบนดูดิมันเป็นยังไงนะครับซุ้มเสียงก็ใช้ได้นะครับรูปทรงก็แบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะย่อส่วนให้สั้นลงนะครับประมาณนี้ ประมาณเหลือประมาณ80เซนนะฮะ80เซนแล้วเวลาเล่นเนี่ยครับสามารถไปแห่หรือว่าไป เดินโชว์ได้เลยนะครับนะฮะออฟเซ็ตก็คือเท่ากับของเมืองจีนนะครับมาเมือนี่ก็ทำเท่าของเมืองจีนหมดเลยนะครับทำให้เสียงมันนุ่มลง นะมันก็จะมีครึ่งเสียง ผมว่าวันนี้ผมก็คงจะวันนี้ผมก็จะคงจะเจาะหลักพวกนี้เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะขึ้นสาย นะครับขึ้นสายมาแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนในพวกไม้ตรงนี้ให้สูงนิดนึงตรงนี้จะเป็นไม้แดงแล้วก็จะทำสีตรงนี้ไม่ทำสีเพราะมันเป็นโมเดลนะฮะมันโมเดลก็คือตัวแรกๆเลยที่เราทำนะครับนะฮะผมว่าฝีมือคนไทยเนี่ยทำได้นะครับนะฮะเครื่องดนตรีเนี่ยผมว่าถ้าเราจะทำกันจริงๆด้วยความตั้งใจเนี่ยผมว่าคนไทยไม่แพ้คนอื่นหรอกครับ นะฮะทำแล้วก็เสียงซุ้มเสียงก็ใช้ได้นะครับผมก็ให้ความปราณีตอีกนิดหนึ่งหลังจากที่ ทุกอย่างทำแล้วใช้ได้แล้วนะฮะครับผมเอาไว้เสร็จแล้วเจอกันนะครับตัวหนึ่งก็จะทำให้ ไว้สำหรับเป็น ของคนไทย นะครับแล้วก็ให้คนไทยได้เล่นว่า ไม่ต้องซื้อเมืองจีนก็ได้นะฮะแต่ขอเวลานิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะทำให้พัฒนาตรงนี้ให้มันดีนะครับ เนี่ยเพราะต้นทุนตัวนี้นะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะ ผมคำนวณออกมานะครับทั้งจ่ายทั้งอะไรต่ออะไรด้วยนะครับทั้งหลักด้วยนะครับก็ประมาณ ต้นทุนประมาณ 5,000 นี้ยังไม่ได้ทำสีนะ ก็คุณก็ดูในไม้หย่องนี่ก็คือ ไม้หย่องที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะ นิ้วหนึ่งเนี่ยทำได้4ตัว4ตัวก็130 บาท มันทั้งหมดทั้ง21ตัวก็ตีทั้ง5เส้น5ท่อนเป็นเขาควายนะฮะเขาควาย แล้วก็เลื่อยล่องแล้วก็ฝังลงไปนะครับมันจะให้ความไพเราะดีกว่านะครับเสียงมันจะมีหางเสียงยังไม่ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะต้องใส่สปริงข้างในอีกนะครับผมยังไม่ปิดนะฮะสปริงจะช่วยทำให้เกิด ซับเบรก ฮะ นะโอเคครับนะผมยังไม่เก่งทีเดียวนะครับเพราะเขาไม่เคยเล่นเลยกูเจิงนะครับแต่ก็เอาพอได้เพราะว่าตั้งสายเป็นนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วก็เจอกันครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ